สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาอัปเดตครับสำหรับวันนี้รายการ Update Investment นะครับ จะมาพบกันในช่วงเช้าของวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงเช้า ซึ่งตอนนี้ทุกท่านนะครับยังอยู่ในตลาดหุ้นนะครับของโซนเอเชียนั่นคือตัวนิกเกอินั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนิกเกอิเนี่ยเป็นตลาดหุ้นที่มีความผันผวนค่อนข้างแรงนะครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยมีการปิดไปนะครับ อันนี้คือภาพรวมของตลาดนะครับ ซึ่งเป็นแนวโน้มของทิศทางของขาลงอย่างชัดเจน แล้วที่ผมวงกลมไว้เนี่ยนะครับจากวิดีโอก่อนหน้าถ้าหากว่าทุกคนได้ลองดูนะครับ จะพบว่า มันปิดไปเมื่อวานแล้ววันนี้เปิดมาปุ๊บกระโดดลงนะครับ ซึ่งผมมองว่าเส้นกลางนะครับ เส้นดำตรงนี้ครับ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กว่าๆเนี่ยนะครับ เอ่อ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดหุ้นนิกเกอินะครับ ถ้าหากว่าปรับตัวลงมาต่ำกว่าเส้นดำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงได้มากถึง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็ต้องลองติดตามดูนะครับ ซึ่งนิกเกอิเนี่ยเป็นตลาดหุ้นที่เรียกได้ว่า เอ่อ มีนโยบายทางเศรษฐกิจที่สวนทางกับ หลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ นะ นโยบายดอกเบี้ยติดลบนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยมีการแทรกแซงนะครับ อ่า ตัวค่าเงินเยน แต่ก็ไม่ได้เป็นผลนะครับ ตอนนี้ค่าเงินเยนก็ยังคงอ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอยู่นะครับ ซึ่งจำเป็นต้องเอาใจช่วยของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเป็นอย่างมากนะครับ โอกาสปรับตัวลดลงมากกว่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ที่เป็นแนวรับหลักอันนี้อีกมากนะครับ ซึ่งแนวโน้มวันนี้เนี่ยมาถึงเปิดปุ๊บก็กระโดดลงมานะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับสำหรับตลาดหุ้นนิกเกอินะครับ ก็ถ้าอย่างไรแล้วนะครับ อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันให้มากขึ้นนะครับสำหรับตลาดหุ้นเอเชียหรือว่านิกเกอินี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ตลาดหุ้นจีน ครับ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกครับ คือมันเคยปรับตัวลดลงมาก่อนหน้านี้นานยาวนานมากๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนโยบาย Zero Covid อะไรต่างๆเนี่ยครับ มันฉุดรั้งนะครับเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะการปิดเมืองล็อกดาวน์แล้วล็อกดาวน์อีกเปิดแล้วเปิดปิดเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับอย่างที่ผมวงกลมไว้จากวิดีโอก่อนหน้านะครับ เส้นสีดำนะครับเหมือนกับนิกเกอิเมื่อครู่เลยก็คือเอ่อจะทำเป็นหน้าที่นะครับเป็นเส้นกึ่งกลางนะครับ ถ้าหากว่าปรับตัวลดลงมาเนี่ยมีโอกาสจะทำ นิวโรไมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย จุดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ปรับตัวลดลงอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานตลาดหุ้นจีนไม่ได้ปิดไปนะครับ เปิดทำการปกติวันนี้ก็ปรับตัวลงต่อนะครับ ซึ่งเป็นทิศทางที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับสำหรับตลาดหุ้นจีนก็อาจจะต้องติดตามนะครับในเรื่องของ ภาวะเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายการเงินของทางกลุ่มประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตลาดหุ้นเอเชียก็อาจจะฝากไว้เป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ